สวัสดีค่ะ วันนี้มีกล้วยนะ เดี๋ยววันนี้แม่ปั่งจะพาทำกล้วยบวชชี นะคะ เลือกเอาลูกหำหามมันนะคะ ไม่ต้องเอาสุกมาก แล้วไปต้มก่อนนะคะ วันนี้ไม่ขูดมะพร้าว เอา กะทิขวด ไม่ทำเยอะทำประมาณสักถ้วยกว่าๆสองถ้วยเนี่ย นี่ค่ะเราได้กล้วยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้ม นี่นะคะ ตั้งหม้อให้เดือดแล้วก็เอาเกลือใส่ด้วยนะคะ ต้มให้กล้วยสุกก่อน ใส่น้ำเกลือ อ้าวเพิ่มไฟแรงจ้ะ ต้มประมาณสัก สามนาทีไม่ต้องเอามาก นะคะ สักสามนาทีเดี๋ยวมันสามนาทีแล้วเราก็มาปอกกล้วยใส่ นะคะอ่า พอ ต้มกล้วยแล้วนะคะ แล้วก็จะคีบกล้วยออกมา ปอกแล้วหั่นนะคะ ต้มเนี่ยกล้วยเราจะไม่เละเลย ใส่เกลือด้วยยางมันก็จะออก เนี่ยค่ะ ไอ้ที่ เราจะใช้อยู่เดี๋ยวนี้มันจะมีงา มีน้ำตาลและมีไข่แล้วก็มีกะทินะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำตาลเชื่อมก่อนไปเชื่อมน้ำตาลก่อน แล้วก็จะมาหั่นในเนี่ย ต้มน้ำตาลก่อนนะคะ ปอกเปลือก กล้วยลูกมันไม่ยาว ทำ หั่นครึ่ง แค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะ พร้อมที่จะบวช เนี่ยใส่ใบเตย ใส่กะทิไม่ต้องใส่เยอะนะคะ พอ อืม กล้วยลงไปนะคะ กล้วยลงไปแล้วก็ปิดฝาอีกสักพักหนึ่งเราจะเอาไข่มาใส่ ใส่ไข่ด้วยนะคะ ไม่ต้องใส่มากใส่แค่สามลูก เสร็จแล้วนะคะ ยกออกไปได้เลยอุ้ยร้อน โรยด้วยงานะจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปั่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ